สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้าน สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ นะฮะ test ใช้งานเพราะว่าคันนี้ผมก็ กะว่าแต่งด้วยใช้งานด้วยนะครับนะฮะใช้งานทางไกลได้แน่นอนนะฮะเพราะรถนะฮะผมเช็คละเอียดนะครับเพราะว่าถ้าใช้เองก็ต้องค่อนข้างที่จะ วิ่งทางไกลได้ทำความเร็วได้นะครับผมก็ถ้าเป็นรถตัวสูงคันนี้ก็จะเป็น Strada 4Wd นะครับคันแคปโฟนะครับมีชุดแต่งรอบคันเลยแล้วก็ นะฮะคันนี้ยกสูง เป็นชุดยกอย่างดีนะฮะช่วงล่างเข้าโค้งอะไรค่อนข้างนิ่มนวลนะฮะคันนี้ไม่ค่อยโอนเอ็นสักเท่าไหร่ขับนิ่มนะฮะช่วงล่างถือว่านิ่มดีมากไม่รู้ว่าเขาใช้ช่วงล่างอะไรนะฮะเซ็ตลงตัวอยู่นะครับผมนะฮะคันนี้เป็น 4 wheel นะฮะเกียร์ 4 wheel นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ พวก นะวัดต่างๆวัดโวลต์วัดเข็มทิศนะฮะอุณหภูมิภายนอกใช้งานได้หมดนะฮะเกจวัดความเร็วใช้งานได้ทุกอย่าง 4 wheel ใช้งานได้นะครับนะฮะ วัด boost ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ใช้งานได้นะครับผมนะฮะ หา 4 wheel นะฮะก็คันนี้ไม่ใช่รถขี้เหร่อย่างแน่นอนนะฮะภายในสวยภายนอกสวยสีสันเต็มร้อยนะครับมีล้อยางออฟโรดให้แล้วนะฮะแล้วก็มีฟรีล็อกให้ด้วยนะครับ คันนี้ก็ท่านใดที่ยังไม่เห็นนะไปดูภายนอกก็ไปดูคลิปที่เคยลง test 4 wheel แล้วก็ รายละเอียดของตัวรถนะฮะวันนี้ก็จะมาในส่วนของการขับขี่นะครับ มาดูการขับขี่แบบ ถนนเรียบนะครับว่าทำความเร็วรอบสูงไหมนะครับแล้วก็อืดไหมนะฮะ ไม่ได้กดเยอะนะครับเพราะว่าถ้ากดเยอะแรงม้าตัวนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเขาเซ็ตเทอร์โบมาแล้วอินเตอร์มาแล้วนะครับ นะถ้ากดเยอะมันจะฟรีเพราะว่าชุดคลัตช์รับไม่ได้นะถ้าจะเอาดีนะฮะก็ต้องใส่ หวี2ชั้นนะครับผมแล้วก็อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นผ้าทองแดงนะฮะ ผ้าทองแดงผสมเยอะๆหน่อยก็จะดีหน่อยรับแรง boost ของรถคันนี้ได้เพราะแรงม้ารถคันนี้ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นะฮะนี่เกียร์4นะครับ นี่ครับรอบเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่เกียร์5นี่วิ่งขึ้นเนินนะครับ ไม่อายรถใหม่แน่นอนนะครับผมนะฮะ ขับไม่หนีไม่ห่างจากรถใหม่แน่นอน ถ้ากดคันเร่งเยอะๆแล้วคันนี้ถ้าลูกค้านะครับ เอาไปใส่พวกหวี2ชั้นนะครับ อัตราเร่งดีมากนะฮะกดแป๊บเดียวมี100ขึ้นนะครับผมนะฮะ ปกติแล้วถ้าเป็นรถที่เครื่องยนต์ NA ไม่มีเทอร์โบไม่มีอินเตอร์นะครับ นะถ้าไม่ทำเครื่องมาแล้วรถมีน้ำหนักทั้งล้อทั้งยางทั้งชุดออฟโรดแบบนี้ นะฮะวิ่งไม่ออกนะครับผมอืดมากนะจะค่อนข้างอืดกินน้ำมัน แต่ตัวนี้ก็คือ อัตราเร่งพอมันดีขึ้นปุ๊บมันก็ไม่ได้กดรอบสูงมาก ก็จะประหยัดลงมานิดนึงนะครับผมนะฮะ นะแต่ถ้าเราขี่แบบ 70-80 ไม่จำเป็นต้องมีเทอร์โบนะครับ ไปเรื่อยๆค่อยๆกดคันเร่งก็ได้นะครับ นะฮะ แต่การขับขี่ถ้าเป็นออฟโรดมันต้องมีความแรงหน่อยนะครับผมนะฮะเวลาที่จะไปปีนไปไล่ไปสวนติดลมรถจะมีกำลังเหลือเฟือขึ้นเขาขึ้นเนินนะครับ นะฮะเอาไปต่อยอดเพิ่มเติมได้เอาไว้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะฮะ คันนี้ถือว่าจบนะฮะ เป็น 4 wheel นะครับผมใช้งานได้แน่นอนเลขไมล์ก็อยู่ที่ 210,000 เท่านั้นเองนะฮะเครื่องยนต์สวยๆภายในสวยๆเลยคันนี้ไมล์แท้ 100% นะครับ นี่ครับการขับขี่ นะครับ เราวิ่งจริงนะตอนนี้ก็วิ่งแค่100นะครับ จริงๆมันมีความเร็วมากกว่า100นะครับ เพราะว่า <laughs> ล้อมันใหญ่นะครับ พอวงล้อขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ความเร็วก็ต้อง เข็มไมล์มันจะแข็งนิดนึงนะฮะจริงๆมันจะประมาณ110นะฮะก็ประมาณนี้มันจะต่างอยู่ประมาณ10ถึง15นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปชมภายนอกเดี๋ยวผมจอดแถวนี้นะฮะอันนี้เราวิ่งมาจากขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ถึงบ้านไผ่เลยบ้านไผ่จะเข้าหนองสองห้องนะครับ พอดีไปซื้อของมานี่ครับ ซื้อของเต็มลังรถเลยนะครับ ก็วิ่งกลับร้านค้านะครับ นะพอดีมีร้านขายที่หนองสองห้องก็เลย วิ่งซื้อของแล้วใช้งานด้วยแล้วขับขี่ช่วงล่างคันนี้นิ่มนวลดีนะครับผมนะฮะไม่โอนเองไม่ดีดสักเท่าไหร่ครับ ดีครับสบายนะครับผมนี่ขอแวะตลาดเดี๋ยวผมพาชมด้านนอกนะครับ ส่วนดูในเรื่องของเครื่อง เรื่องของขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนๆได้โอ้โหทำไมคนเยอะอ๋อวันนี้มันมี บั้งไฟนี่หว่า มันมีบุญบั้งไฟนี่หว่า
ลงด้วยลงด้วย
มันมีบั้งไฟนี่หว่า
พอแล้วอย่ามอนเขามายัง
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านนอก เราไปดูด้านนอกนะครับ
อยากเล่นซัมเบอร์จัมเบอร์
ไม่จำไปจำหรอกดูก่อนด้านนอกนะครับคันนี้ นี่ครับคันนี้นะครับผม เป็นโฟร์วิวนะครับล้อยางมีครบ นะสนใจก็ยังไงนะครับติดต่อมาที่เบอร์098นะครับ274 4279นะครับ274 4279 0 982744279 นะครับ ID Line ก็ 0944754441 นะครับ มันจะขึ้นว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ฟรีจัดส่งอยู่ที่ 200 กิโลเมตรนะครับ ฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับ สนใจติดต่อมานะครับ อยู่ที่ราคา 209,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ชัดซีดีไม่มีผุแน่นอนภายในสวยนะครับผม ว่าเข้าโค้ง 90 100 สบายๆ
ก็เป็นเตียงคันขาวนี่
นี่แซงได้ รถเรามันแรงอยู่แล้ว นี่ครับกดคันเร่ง 60% พอ ขับดีมาก ชุมชนผ่อนหน่อย โอ้ช่วงล่างนิ่ม นิ่มกว่า Fortuner เลยอะ ถ้าไปเทียบ Fortuner เดิมๆคันนี้ได้กว่า เซ็ตช่วงล่างมาดีมาก ยาวๆยาวไปดูเรื่องความร้อนนะครับ สบายๆเดี๋ยวเปิดไฟหรี่ให้หน้าปัดโชว์ นี่ครับ สบาย ขับสบายมาก ไฟหรี่ก็ปรับแสงได้นะครับ ขอปรับแสงไฟหรี่ก่อน นี่หน้าปัดเพิ่มไฟให้แล้ว ขี่สบายครับ ถ้าใช้ความเร็วอยู่ที่100นะครับ ขี่ยาวๆเดินทางไกลได้สบายๆ ก็จะมีแซงบ้างที่110 120นะครับ แต่ก็ไม่ควรเกิน100เพราะรอบเครื่องถ้าสูงเกินไป การกินน้ำมันก็ต้องตามมาอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 2,600 รอบ 2,700 รอบนะครับ วิ่งอยู่ที่100ก็พอดีครับ ส่วนมากถ้าไม่เกิน 2,500 รอบ การสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกินนั้นไปแล้วถึง 3,000 รอบก็ต้องกินต้องซดแน่นอน นะ แสดงว่าคันนี้วิ่งทางไกลได้สบาย ขับขี่รอบเครื่องไม่หนักจนเกินไปนะครับ เพราะว่า 2,500 2,600 รอบก็คือวิ่งอยู่ที่ 100 ตอนนี้ก็จะประมาณถ้าเข็มไมล์100ก็อยู่ประมาณ 110 115 นะครับผมความเร็ว ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สนใจคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ ขับดีแน่นอน เดี๋ยวต้องมีวันไหนที่ถ่ายไปส่งรถบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมวิ่งทางไกลได้จริงไหม จริงๆเราไม่ได้ใช้งานมันขนาดนี้นะครับ ไม่ได้วิ่งไกลวันละ100-200 โลหรอกนะครับ เดี๋ยวดูโค้งหน้านะครับโค้งหน้าจะเป็นโค้ง ต้องมี60องศาอยู่นะครับแล้วก็ พื้นถนนไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับเหมือนไม่ได้รับอุ้มเท่าไหร่จะเอียงเอียงตรงๆนิดๆนะฮะก็ลองดูความเร็วที่100คันนี้ผมลองขับแล้วนะครับก่อนที่จะมากล้า ใช้ความเร็ว100นะครับว่าอัตราการเข้าโค้งเป็นยังไง นะสบายนิ่งนะฮะ ไม่ดิ้นนะครับปกติถ้า รถบางคันนะฮะที่ชุดยกไม่ดีเวลาเราเข้าโค้งมันจะดึงหนีโค้งเยอะมากนะฮะ จนรู้สึกว่าน่ากลัวหรือขับยากนะฮะแต่คันนี้ก็คือ ง่ายๆสบายๆนะครับ ศูนย์ช่วงล่างก็ถือว่าได้อยู่นะครับ นะก็จะมีนิดๆหน่อยๆในการดึงเพราะว่าการใส่ยางใหญ่ อาจจะกินยางไม่เท่ากันบ้างอะไรบ้างนะฮะก็จะมีนิดนึง แต่ก็ไม่ดึงจนเราปวดแขนนะครับ รถยังศูนย์ดีอยู่ช่วงล่างก็คือผมเช็คมาทั้งหมดแล้วนะครับ นะฮะ เพลาขับอะไรทุกอย่างก็คือพร้อมนะครับไม่มีแตกไม่มีหักยางกันฝุ่นไม่มีขาดนะครับ นะฮะบูททุกอย่างแน่นนะครับจะมีเพียงแค่ตัว ชุดยกนะฮะเวลาเราบิดตัวนิดหน่อยมันก็จะมีเสียงเป็นธรรมดาเพราะว่าการใส่ชุดยกนะฮะ มันไม่ได้เชื่อมตายนะครับเป็นการกอดรัดเพลาขับหลังเพลาหลังนะฮะก็จะมีเสียงนิดนึงเวลาบิดตัวแต่ถ้าขี่ตรงแบบนี้หรือเข้าโค้งอะไรก็ไม่ค่อยมีเสียงนะฮะจะมีตอน ออกตัวนิดๆบิดตัวหนักๆนะประมาณนี้นะครับ เรามาสบายๆนะครับความร้อนสบายๆเข้าโค้ง ขับดีมากแอร์เย็นนะแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะไม่ได้เปิดเยอะนะครับไม่ถึงกลางด้วยซ้ำ นะก็พาครอบครัวมา ไม่ได้ร้อนสู้แดดได้อยู่นะครับ แล้วก็คันนี้น่าจะผมติดฟิล์มใหม่นะครับน่าจะเป็นติดฟิล์มใหม่ทั้งคันด้วย ก็เลยสู้แดดได้แล้วก็ฟิล์มสวยใส นะครับขับง่ายมองทางง่าย นะฮะ นี่ครับผม สบายนะฮะ ทำความเร็วได้ดีอยู่อัตราเร่งดีอยู่นะครับถ้าไปใส่ชุด V2 ชั้นคือจบเลยนะครับ จะขับขี่นี่คือความแรงจะเพิ่มมาอีก หลายแรงม้ามากนะฮะเพราะตอนนี้เครื่องยนต์มันทำกำลังแรงม้าได้เยอะอยู่แต่ว่าชุดส่งกำลัง มันจับไม่อยู่นะครับมันจะฟรีบ้างเวลากดรอบสูงๆนะเวลาจะกดสูงมากๆแต่ถ้าไม่กดสูงมากก็ไม่เป็นไรครับไม่ฟรี ขับสบายนะครับผม มีทำถนนด้วย เวลาเราถอนเกียร์นะเกียร์5นี่เกียร์5วิ่งอยู่ที่60-70นะฮะเติมคันเร่งไปก็แป๊บเดียวก็ขึ้นอยู่นะครับไม่อืดไม่ได้ทดเกียร์ด้วย นี่ครับเจอขึ้น ถนนจุดต่อถนนก็ถือว่านิ่มนะฮะคันนี้ถือว่าโช้ค ไม่รู้ว่าเขาใช้โช้คอะไรหรือเขาเซตค่ามาดีนะครับ มันนิ่มนวลมันไม่น่ากลัวนะครับ ไม่น่ากลัวมีเพียงแค่รถจะรู้สึกว่าสูงเท่านั้นเองนะครับ พอรถมันยกมานะครับแล้วก็ใส่ยางใหญ่ล้อใหญ่ด้วย เบรกก็ดีนะฮะเบรกใช้ได้เลยนะครับ ครับรถเริ่มติด ไปยาวๆหน่อยนะครับผมอยากให้เห็นว่าการขับขี่ทางไกลยาวๆมันได้ไหม นะ เดี๋ยววันไหนถ้าได้ไปส่งรถไกลๆอาจจะขี่คันนี้ลองดูนะครับ นะถ่ายให้ดูว่าวิ่งทางไกลๆ 200-300 โลเป็นยังไงบ้างนะครับ รถเยอะนิดนึงนะครับแซงไม่ได้นะฮะรถกระบะอย่าแซงนั่นนะ อ๋อเขาจะเลี้ยวนึกว่าเขาจะแซง รถเยอะหน่อยนะครับต้องกักระยะ ทาง ไม่มีจังหวะแซงเลย มืดค่ำพอดีนะครับ สนใจคันนี้ก็ 209,000 บาทนะครับได้ชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมเดินทางไกลนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะมีนิดๆหน่อยๆที่ผมจะต้องต่อไฟพวกสปอตไลท์ให้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวล้างไล่น้ำใหม่นะครับนะเพราะน้ำดูแล้วมันจะเป็นน้ำเก่าที่น้ำยาหมดคุณภาพเดี๋ยวจัดการไล่ระบบน้ำทิ้งให้ใหม่นะครับเอาฝุ่นเอา น้ำหล่อเย็นที่มันหมดคุณภาพออกนะครับเดี๋ยวเติมน้ำยาหล่อเย็นอันใหม่เข้าไปนะครับเพราะว่าผม ก็กะใช้ด้วยนะครับถ้าซื้อคันนี้ไปก็คุ้มนะฮะเพราะว่าผมเช็คให้ทั้งหมดนะครับรายละเอียดรถ แล้วของเหลวเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ผมลองแซงนะฮะ ถ้ากดคันเร่งรอบประมาณนี้บูทประมาณ5 ปอนด์นะครับไม่เป็นไรนะครับคลัตช์ไม่ฟรี แต่ถ้าสูงกว่า10 ปอนด์ขึ้นไป 5-10 ปอนด์นะ มันก็จะ ฟรีนิดนึงเพราะรอบเครื่องมันเยอะแรงม้ามันเยอะนะครับมีเทอร์โบมีอินเตอร์นะครับ เอาประมาณนี้ใกล้จะถึงร้านเราแล้วนะครับ กดเป็นมานะครับ รอบไม่รอไม่หน่วงมาก เทอร์โบก็ถือว่าเซ็ตมาดีอยู่นะครับ ไม่ได้เซ็ตมาแบบ ไม่ค่อยเข้ากันนะฮะก็ถือว่าได้อยู่ อันนี้ก็ขี่เกียร์สี่เลยเบรกนะฮะ <laughs> รถโดนบีบแล้วก็ต้องรอจังหวะนิดนึงไม่งั้นจะไปเบียดมอไซค์นะฮะ นี่ครับกดที่เกียร์สี่นะครับ ก็ขึ้นเลยนะครับ รอบก็มาเลยเทอร์โบเซ็ตมาดีมากนะฮะ เหมือนเทอร์โบที่ทำมาโดยเฉพาะคันนี้ เพราะคันนี้มันก็มีทั้งเทอร์โบทั้งอินเตอร์ด้วยนะครับผมนะสนใจยังไงนะฮะติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างราคา 209,000 บาท ฟรีจัดส่งฟรีของเหลวให้ 5 อย่างนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ